ลูฟี่เกียร์ห้าหลังจากได้ออกทีวีไปกระแสก็มาไม่พัก ไม่ว่าจะทั้งหน้า feed TikTok หน้า YouTube หรือนู่นนี่นั่น หรือนี่ด้วย เฮ้ย ไม่มาเร็วแท้ และ 24 ชั่วโมง All Star วันนี้ลูฟี่เกียร์ห้าจะได้มาในครอบครองของเราเลยหรือเปล่า หรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นก่อนกันแล้วจะเป็นยังไง ไปดู เปิดคลิปมาก็สืบเนื่องต่อจากคลิปก่อนที่มีปมมาในการทำเทพเงาให้ได้ ใช่ครับซึ่งปัญหาหลักๆที่ทำให้เราทำในคลิปที่แล้วไม่ได้คือวัตถุดิบเนี่ยแหละทำไมผมนั้นทำตั้งนานก็ยังทำไม่เสร็จสักที ซึ่งก็คือเกินได้ครับขออนุญาตไปดูตู้สุ่มก่อนเผื่อบางทีดีไม่ดีมาจะเข้าตู้สุ่มมาก่อนก็ได้ ไม่มาอีกแล้วอ่ะ คงไม่ได้เห็นแล้วล่ะมั้งผมว่าผมตัดใจจากการดูตู้สุ่มดีกว่า แต่ถึงจะพูดอย่างงั้นทำให้หลายๆคนคิดว่าผมจะมาลง story ต่อแต่ยังไม่ใช่ครับ คือเนื่องจากวันนี้เป็นวันที่ห้าสิงหาแต่ผมก็จำได้ว่าในอีเวนต์เราบอกว่าวันที่สี่สิงหาเราสามารถไปรับของได้ด้วย ถึงมันจะเลยมาแล้วก็เถอะ แต่ผมคิดในแง่ดีว่าอาจจะรับได้อยู่ แต่เมื่อเดินเข้ามาถึงมันก็มีข้อความเขียนว่าแล้วก็นอยเมาส์ unlock ซีแรกผมก็งงนิดหน่อยว่ามันคืออะไรวะ คุยกับแดนอ่าเอ้ย ตัวนี้คือมีการ์ตูนให้ดูด้วยเหรอดูมันจะให้ของอะไรอะไรกระเป๋าปะวะ อ้าวมาดูมันจะไม่มีแต่ด้วยความอยากรู้ว่ามันจะให้สัตว์ขี่เรามาหรือเปล่า ผมก็เลยลองกดไปที่อวตารแล้วก็ดูที่สัตว์ขี่ซึ่งก็ว้าวไอพวกมังกรหุ่นจนหน้าตาแปลกแปลกนี่มันมาไงฟะโว้นกน้ำแข็ง โอ้ผมเดาเลยนู้นนี่จะมาพระเอกแน่ๆ ใช่ เพราะน่าจะเป็นสีแดงครับตะกาแบบโง่ๆเลยไอ้ไดโนเสาร์นี่ก็เขียวเท่ดีนะเฮ้ยเออมันการ์ตูนให้ดูนี่จะไม่ใช่แบบตัวอย่างแบบสั้นๆน่ะถึงว่าจะเป็นตอนแบบจริงจังเลยครับ ซึ่งหนึ่งบางคนนั่งดูนี่ก็น่าจะนั่งดูจริงจังพอควรได้ซึ่งใครฟังอังกฤษเข้าใจหน่อยหรือไม่ก็พยายามอ่านซับก็น่าจะแบบดูแล้วแบบจริงๆนั่นแหละพอพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ตัดมาเยอะกว่านี้โดนลิขสิทธิ์กันพอดี ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนั้นผมจะนั่งดูการ์ตูนนานพอสมควรก็ตามแต่ก่อนจะฮะเลอะไรไปมากกว่านี้กลับมาทำปฏิบัติการการดัน story ของเรากันต่อดีกว่า แต่จะว่าไปการ์ตูนมาคุกันเมื่อกี้แล้วผมนึกถึงตอนเด็กอยู่เหมือนกันแฮะทำให้เรื่องราวต่างๆ ในหัวตอนเด็กที่เคยดูมาคือการกินขนมนั้นพรั่งพรูเข้ามาเลยเว้ยมาด้วยความรู้สึกเหมือนตอนที่ผมนึกได้ว่าเธอก็เคยป้อนขนมผมเหมือนกัน ถึงในตอนนี้เธอจะไม่อยู่ป้อนแล้วเอาพอแล้ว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 เพอเจออะไรดังเนี่ยและตอนนั้นปฏิบัติการการดัน story ก็เริ่มต้นขึ้นแบบจริงจัง แล้วก็เฮ้ยที่ผมพลาดอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรปลอบใจตัวเองพอให้เอาใหม่เอาใหม่แล้วก็มา ตั้งอีวาข้อสามทางพร้อมขึ้นเวทีให้เรียบร้อยแล้วเก็บเงินได้จนวางคูลเลอร์แล้วก็สับสวิตช์ในการปิดเกม ใช่หลังๆผมขออนุญาตเรียก skill ของคูลเลอร์นี่ว่าสับสวิตช์ปิดเกมแล้วกันครับเพราะผมกด auto active ปุ๊บผลแพ้ชนะนั้นก็จะถูกกำหนดออกมาว่าผมจะต้องเป็นฝ่ายชนะ ใช่ค้างเขิดดี และตอนนั้นปฏิบัติการการดัน story ก็เริ่มเดินการต่อแบบยาวๆ ซึ่งทุกอย่างในเกมก็ได้วนๆอย่างนั้นซ้ำๆเรื่อยๆเป็นวงจรอุบาทตามเคย และต่อจากนั้นไม่นานไอ้น้องของผมนั้นก็ไม่รู้นึกคืออะไรเกิดจากในเกม All Star เวนี่ขึ้นมาถ้าปฏิบัติการการลง story ของเรานั้นต้องถูกขัดไว้กลางคัน และไอ้หนูนี่ก็ถามผมกลับมาเดินเข้ามาตอนนี้ตัวไหนโหดซึ่งเนื่องจากว่าเรานั้นมีบุญคุณกับไอ้ฟรีเซอร์เจ็ดดาวค่อนข้างมากผมจึงแนะนำไปว่าฟรีเซอร์เจ็ดดาวแต่รู้ไหมว่าคำแนะนำนั้นจะทำสิ่งไม่ดีเข้าสู่เราขึ้นมาเพราะไอ้หนูนี่มาให้ผมพาไปลงหาพ่อเบจิต้าเฉยซึ่งบอกตามตรงมาถึงตอนนี้ตัวเราจะค่อนข้างครบแต่ผมก็ยังไม่มั่นใจอยู่ดีว่าใจลงไอ้ด่านเวนี่ผ่านจึกวางแดนเซอร์ลงก่อนเจ๊แกที่ผ่านไปได้จริงแล้วก็ต่อไปอีวานคอปโอเคถ้าจะแบบชิวหลายเลยแล้วมั้งเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันมันหลุดอ่ะโอเค เนี่ยขึ้นขี่วางคอปได้เดี๋ยวไล่ยิงเลยก็แล้วกันเดี๋ยวทุกช่วยเราจะเห็นว่าชิวๆแต่เอาลังก็เหงื่อตกอยู่เหมือนกันครับเพราะไม่รู้ไอ้ดูพวกนี้มันหลุดมาได้ไงนี่มันเลือดเยอะขนาดนั้นเลยเหรอฟ้าแล้วก็เนื่องจากประสบการณ์ที่เราเคยลงมาแล้วทำให้รู้ว่าไอ้ตัวอะไรไม่ทอพวกนี้ว่าเราใช้ตัวติดไฟตีเลือดตีเท่านั้นใช่วางทันกิโลสิครับรออะไร <laughs> ผมว่าเราจะมีใครให้อะไรแปลกๆแล้วเหรอคือไอ้ตัวพวกนี้เป็นตัวท่าไฟแต่ทันจิโร่มันเป็นตัวถาดเพื่อซึ่งเวลาตีกันมันทำให้เราไม่ของทันจิโร่ของผมน้อยลงแล้วก็ใช่ตอนที่อัดคลิปอยู่ผมไม่รู้ครับจริงๆจะว่าไม่รู้ก็ไม่ได้คือไม่ได้คิดมากกว่าแหมถือว่าเตือนเป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกันว่าจะลงอะไรให้ดูท่าดีๆด้วยครับแล้วก็ต่อจากนั้นในไม่ช้าไม่นานด้วยหลายเหตุอย่างทำให้เราแพ้ไปตามปริยายไอ้ดูพวกนี้ในเว็บหลังๆแล้วมันถือโคตรแล้วก็ต่อจากนั้นก็เริ่มต้นมาอยู่หลายตาแต่จุดสุดท้ายบทสรุปมันก็แพ้เหมือนเดิมอ๋อนี่ผมถ้าไม่ได้ครูฮูช่วยลงนี่ผมจะลงไม่ได้เลยหรอฟะและในความที่คิดแบบนั้นก็เลยคิดมาว่าไม่ได้แล้วล่ะเราต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยการลงมาด้วยตัวเองเท่านั้นผมจะจัดการฟาร์มทีมขึ้นมาใหม่นิดหน่อยโอเคซึ่งที่ที่ผมฟาร์มใหม่รอบนี้ก็คือผมจะเพิ่มตัวทองเงินมาอีกสักตัวหนึ่งครับเพราะผมจะได้วางตัวเยอะๆแล้วมันจะได้แบบเพิ่ม damage กันแบบเยอะๆเลยอะแล้วก็มามาเริ่มกันใหม่สักตั้งครับไอ้พวกนี้ผมเริ่มลงทุนด้วยการวางไอ้หนุ่มนักธุรกิจก่อนถ้าตอนนั้นพอได้ตังค์ปุ๊บก็เริ่มวางอีวานคอฟใช่ถึงไม่ได้วางตัวเดียวต้องวางสองตัวครับถึงจะเอาไหวแล้วพอผ่านมาอีกสักพักหนึ่งไอ้ผมก็เริ่มวางไอ้หนูไอ้ดอมมาเต้นให้โลดแลนสร้างสีสันแถวนี้กันหน่อยแล้วก็ต่อมาสำหรับตัว elemental ในรอบนี้นั้นขอใช้หนูสวยในการจัดการอ้าวแล้วพวกตัวหลุดก็ขี่อีวานคอปไปไล่ตบก็น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วครับและต่อจากนั้นก็จะมีการอัปเกรดตัวละครถูกข่าวขึ้นมาทั้งหมดนั้นแล้วก็จะประสบการณ์การเล่นมาหลายตาใช่ผมรู้ว่าไอ้ wave หลังๆมันจะมีตัวที่แบบเลือดเป็นล้านเลยอะแล้วก็ทำให้ตัวละครของเรานั้นตีไม่ไหว ตายส่วนวิธีแก้ก็ง่ายๆก็แค่ว่าคูเลอร์ไว้สักตัวหนึ่งเพื่อเชียร์แกจะได้เรียกลูกน้องมาอย่างน้อยลูกน้องเชียร์แกก็เหลือหลายล้านแล้วอ่ะแล้วก็ดูเหมือนแผนการคิดวิเคราะห์ของเราน่าจะเสร็จสมบูรณ์เป็นอย่างดีคนที่สุดก็ชนะแล้วฮะเป็นไงล่ะลงเองก็ลงได้เห็นมานี่แบกด้วยคนนึงนะเลยครับและต่อจากนั้นก็ลงกันต่อเลยเลยแบบยาวๆซึ่งก็จะวนๆซ้ำๆมาทุกอย่างที่กล่าวมาเลยครับแล้วก็ต่อมาไอ้หนูน้องกับผมนั้นมันก็บอกว่าขี้เกียจเล่นแล้วซึ่งก็ยังลงไม่เข้าเคียร์แค่ก็รอชิงว่าขี้เกียจเล่นซะก่อนอ่าผมก็อุตส่าห์สละเวลาแบกตั้งนานนะไฟแล้วก็จัดทีมใหม่พร้อมไปเริ่มปฏิบัติการการตะลุย story เหมือนเดิมแต่แค่นั้นแหละครับซึ่งก็ให้มีอะไรมาก็แค่ลองไปเรื่อยๆจนกระทั่งในสุดก็ได้เปลี่ยนด่านใหม่สักทีโอ้โหนี่มันด่านอะไรเนี่ยไม่เหมือนอันนี้เลยไอ้ด่านอ่าโจโจ้อะในโลกหนึ่งเพราะว่ามันมีคล้ายๆนี้อยู่นะเออวางไอ้หนูนี่ไว้ตรงไหนดีวะเอ๊ะหน้าหรือหลังดีวะโอ้โห วางไว้นานแวบหนึ่งอดได้ตังค์ฟรีเลยซึ่งในรอบนี้การเล่นอะไรต่างๆอันนั้นก็จะคล้ายๆในรอบก่อนพอเริ่มแล้วในการวางไอ้หนูแดนเซอร์เลิกคอยดูเชื่อว่าศัตรูมันจะบุกมาจากฝั่งไหนฝั่งนี้ใช่ไหมจึ๊กเขาให้วางหิมะครอบเขาให้เลยแล้วก็วางหิมะครอบไปทั้งสองฝั่งต่อจากนั้นก็อัปเกรดหนูแดนเซอร์นี่ขยายเวทีต่อไปเรื่อยๆซึ่งพอได้ตังค์จนพอมอพอควรก็เริ่มวางคูเลอร์เจ็ดดาวพอเปิดสวิตช์พิชิตเกมแล้วต่อจากนั้นก็จะเป็นการใช้หมาหมูสู้หมาหมูใช่และตอนสุดท้ายนั้นก็ผ่านไปได้อย่างง่ายดายแล้วต่อจากนั้นก็ลงต่อไปเรื่อยครับไม่มีอะไรมากลงแล้วลงเล่าลงผ่านไปเรื่อยๆแล้วก็ตัดภาพมาอีกทีตอนที่เราเล่นอยู่อีกดีแล้วก็ไปเห็นว่าเกม All Star เนี่ยมีอัปเดตใหม่เดี๋ยวนะนี่ผมไม่ได้อาพีไปใช่ไหมมันลูฟี่เกียร์ห้าอ๋อโอ้โห นี่เกม All Star นะทำไมมันอัปเดตมาเร็วกว่า map วันพี map นึงอีกแฮะแล้วก็เข้าเกมมาอย่างรวดเร็วซึ่งก็ไม่ใช่ชาลีลอยผมที่ดาวได้แล้วมันจะอยู่ตู้ไหนจึงเลยเปิดตู้ special ทันทีแล้วก็หนีง่ายเอ๊ะแล้วไอ้นุ้งนี่ตัวอะไรวะซึ่งเขาจะไม่ผิดนะจะมาจากเรื่อง Hunter x Hunter เอาผมก็มั่วๆเอานะถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้ครับว้าวคุณดูนี่ดิแม่งเท่โคตรเลยขนาดแค่เห็นหน้าปกนะก็รู้ว่าเท่แล้วอ่ะใช่แถมไม่พอจะเดาด้วยว่าไอ้หนูนี่โหดมากแน่ๆที่จุยจริงครับที่สะสม Stardust ไว้ตั้งเยอะและผมนั้นก็ไม่ใช่ชาลีรอรีบรับปฏิบัติการการรวมบอสเกนกี่ทันทีและเมื่อสุ่มๆไปครั้งแรกที่ได้นั้นก็เฮ้ยผมได้ตัวใหม่มาเลยเหรอแต่ถึงจะได้ตัวใหม่แต่ก็น่าเสียดายที่ไม่ใช่ตัวที่เราต้องการแต่ก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอย่างน้อยก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าเราก็ยังมีดวงอยู่บ้างถึงตัวให้เหลือที่สุ่มได้นะจะเป็นเพียงแค่ขยะก็เถอะและต่อจากนั้นก็สุ่มต่อไปเรื่อยๆวนอยู่งั้นซ้ำแล้วซ้ำแล้วรีกระเป๋าเคลียร์ขยะทิ้งอยู่หลายหลายรอบโอ้ เว้ยเลยเกือบเอาต้มไผ่ไปย่อยแล้วไงแต่ก็ดูเหมือนที่เราบอกว่าเราจะมีดวงเราจะคือดวงทั้งหมดของวันนี้พอต่อจากนั้นอีกหลายร้อย Stardust แล้วผมไม่ได้ตัวอะไรเลยไม่ได้ตัวขยะขยะถ้ายังได้หนูจากเรื่อง Hunter x Hunter นี่มาซ้ำอีกตัวหนึ่งอีกทำไมไม่เอาลูฟี่มาแทนฟ้าแต่ก็ปลอบตัวเองทำใจครับทำใจอีกสักวันคงเป็นดวงของเราบ้างแหละแล้วก็ซูมต่อไปเรื่อยๆมาพร้อมกับแสงอะไรต่างๆนานาที่เปล่งประกายเป็นเอฟเฟกต์สวยงามแทงตาซึ่งมาพร้อมกับความเกลือแต่ความเกลือนั้นใช้เวลาสักพักหนึ่งก็อาจจะหายไปได้แต่แสงเอฟเฟกต์ต่างๆนานาที่แทงตาเข้ามาเนี่ยสิถ้าไม่ได้ใช้แว่น opthus ที่มีเลน่าเอ็กเบอร์ในการป้องกันแล้วก็บอกเลยตาคุณน่าจะเสียแน่นอนเพราะฉะนั้นครับอย่าลืมเอาแว่น opthus ที่มีเลน่าเอ็กเอมเบอร์ไปใส่ป้องกันสายตาด้วยครับอ๋อใส่ code MIUMA ด้วยครับจะลดราคาไปหนึ่งร้อยบาทลิงก์ใต้หลังคลิปเด้อเคลียร์กระเป๋าแล้วก็สุ่มต่อไปจนกระทั่งสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นที่สุดมันก็เกิด Stardust หมดตอนในระหว่างที่คร่ำครวญอยู่ไม่นานนะผมก็เริ่มไปเห็นด้านขวาร่างเข้าเรื่องการร้านค้านั้นมีป้ายราคาเซลล์ติดไว้อยู่ แล้วก็โว้ Stardust ลดราคาพิเศษใช่ซึ่งเห็นลดราคาอย่างนี้ไอเราที่ชอบของลดราคาอยู่แล้วจะรออะไรแล้วก็แน่นอนครับถึงเห็นว่าในเกมลดราคาแล้วแต่ถ้าเข้าไปร้าน Crystal shop ราคามันจะถูกขึ้นอีกใช่ผมจะเข้าร้าน Crystal shop เอาเงินจริงไปแลกเป็นเงินปลอมแล้วก็เอาเงินปลอมที่ได้มาไปแลกเป็น Stardust แล้วก็อาจจะเข้าให้ออกเกมแล้วก็เราอย่าไปครับแล้วก็ตอนพอมาที่สถานะก็คือบทสำเร็จสถานะระหว่างผมกับเธอก็เป็นได้แค่พี่น้องเหมือนเดิมอันนี้มุกเขาเก่าแล้วก็มาชักชาลีรอด้วยความอยากได้ลูฟี่เกียร์หาแบบจัดจัดจะได้เข้าเกมทันทีแต่ว่าเข้าเกมมาสักพักผมก็รู้สึกแปลกใจว่ะเออเดี๋ยวนะนี่คือแบบผมมันโลไม่ทันนะท้องฟ้าเลยมืดอ่ะใช่ครับซึ่งที่แรกผมก็คิดแบบนั้นแต่พอลองดูดีๆแล้วท้องฟ้าไม่ได้มืดเพราะแม่ผมโหลดไม่ทันแต่มันคือเทพเจ้านิกาเหรอโว้วไม่ใช่แบบนั้นแล้วมันก็เลยผมอยากได้ลูฟี่เกียร์หาเข้าไปใหญ่ซึ่งผมนั้นก็ไม่ใช่ชาลีรอจึงเริ่มปฏิบัติการการสุ่มทันทีใช่ครับซึ่งไอเราก็เห็นลูฟี่เกียร์ห้ามาที่พระจันทร์แล้วทำให้ผมก็พอมีความหวังขึ้นมาบ้างซึ่งไม่แน่ครับว่านี่อาจจะเป็นลางดีก็ได้แต่ความคิดนั้นก็อยู่ได้ไม่นานเพราะในเมื่อสักพักที่เราสุ่มไปเรื่อยๆก็ไม่มีท่าทีวี่แววว่าจะเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มมาสักตัวทำให้ความท้อแท้เริ่มจะจิตจิตใจของผมขึ้นทีละเล็กทีละน้อยแต่ในไม่ช้าไม่นานความท้อแท้ที่กัดกินจิตใจของเรานั้นก็กัดกินจิตใจของเรานั้นจนสำเร็จพอผมสุ่มจาก Stardust หมดตัวก็ยังไม่ได้อะไรเลย เอาว่าวันนี้ขอพักการสุ่มลูฟี่พอก็แล้วกันขออนุญาตพักก่อนครับเพราะเนื่องจากว่าอกหักจากลูฟี่มาเลยก็แวะไปดูตู้ธรรมดานิดหน่อยซึ่งมาดูตู้ธรรมดาไปที่ตู้เสร็จก่อเฮ้ผมจำได้นะเมื่อครูผมเชียร์แกจะเคยบอกว่าให้สุ่มคาตานาแมนเอาไว้แต่นั่นก็นานมาแล้วครับบอกตามตรงว่าตอนนี้ก็ไม่รู้มันจำเป็นอยู่หรือเปล่าแต่เอาว่าสุ่มๆไว้ก่อนแล้วกันอย่างน้อยเพื่อในอนาคตมันอาจจะเป็นก็ได้ตัวอย่างกูซุยดิ ตอนนั้นผมนึกว่าไม่จำเป็นตอนนี้ยังใช้งานได้ดีอยู่เลย มันก็เหมือนกับใจของผมนั่นแหละครับที่เราบอกว่าไม่จำเป็นแต่ผมก็ยังรักเธออยู่เลยและการซูมก็ได้ดำเนินการต่อไปเรื่อยๆตัวละครใหม่ๆได้โผล่ขึ้นมานั้นน่าเราให้เราเห็นได้สง่าตาอ่าใช่แล้วก็นิ่งหายได้มาแล้วอย่างน้อยครั้งนี้ก็ถือว่าดีครับไม่ต้องซูมไปถึงขั้นการันตีแล้วก็ตามธรรมเนียมได้ตัวใหม่มาก็ต้องเอามาลองกันหน่อยมาดูซิว่าทำไมคู่หูเขาถึงบอกว่าให้ซูมเก็บเอาไว้แล้วก็มามาดูรีวิว skill กันดีกว่าซึ่งก่อนอื่นครับต้องเปิดเอฟเฟกต์กันก่อนแล้วก็เริ่มด้วย skill แรกนั่นมันเป็นการหมุนตวัดดาบคาตานะไปขึ้นดาบออกไปแล้วประเด็นคือไอ้หนูนี่ตีติดเลือดด้วยเออผมโคตรชอบเลยพวกตัวตีติดเลือดเนี่ยใช่ผมไม่ได้สำหรับมือใหม่เลยครับถ้าไม่รู้สูบหาตัวอะไรดีหาพวกตีติดเลือดไว้อะความสามารถนั้นถือว่ายอดเยี่ยมแต่เอฟเฟกต์ก็ถือว่าเฉยๆก็แล้วกันครับตัวต่อมา skill ที่สองมันเป็นการกระโดดขึ้นไปพร้อมกับฟันลงพื้นแบบรัวๆเออซึ่งอันนี้ก็เท่อยู่แล้วก็ถัดมาที่ skill ที่สามถึงชื่อ skill มันจะเปลี่ยนไปแต่ทำไม skill มาดูไม่เปลี่ยนไปเลยฟ้ามันเป็นการกระโดดแล้วก็ฟันมาที่พื้นเหมือนเดิมแต่เมื่อปัจจุบันมาก็เพิ่มการตีแอร์เข้ามาส่วน skill อะไรต่างๆนั่นก็ไม่เปลี่ยน skill มันก็ถือว่าดีอยู่แล้วก็นั่นแหละครับยังไงเราคงไม่ใช้ตอนนี้อยู่ดีอะตอนนั้นเป็นดัน story ของเรากันต่อดีกว่าและตอนนั้นปฏิบัติการการ story จึงได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งดันยาวๆไปครับจนกระทั่งเวลาผ่านไปว่าเมืองโกหกตันมาที่ก็เปลี่ยนด่านใหม่แล้วด่านนี้นะจากการที่มองดูสังเกตรอบๆแล้วจะเป็นด่านไททันแต่ถึงจะเปลี่ยนด่านไปยังไงการเล่นของเรานะก็ยังเหมือนเดิมวางอยู่ไอดอลนักเต้นแล้วก็วางอีวานครบพอมีตังพอควรก็วางคูเลอร์เออกดล่างแยกแล้วก็ปิดเกมครับแล้วก็ไม่ได้มีอะไรอะลงวนอยู่อย่างนี้ยาวไปพอนัตภาพไปไว้ให้ด่านใหม่เลยทีเดียวแต่ในระหว่างที่เปลี่ยนด่านนั้นผมก็นึกขึ้นได้ว่ามีตัวในสตูสตาร์หลายตัวที่ผมซูมมาแล้วผมยังไม่ได้อีโวมาเลยดีกว่าเพราะเนื่องจากไอ้เรานั้นดัน story ไม่ผ่านครับชอจะนับเป็นเรื่องในอดีตเพราะว่าตอนนี้ผมดันผ่านแล้วก็เลยมาดูซิว่าตอนนี้เราทำตัวไหนอะไรยังไงได้บ้างเพื่อบางทีอัปเกรดได้จะได้อัปเกรดไปเลยแต่พอดูดูแล้วมันก็ใช้ได้แหละตัวที่เราหามาจากการเล่น story อะแต่ส่วนใหญ่มันไม่ใช่แค่ต้องเล่น story เนี่ยสิก็ต้องไปลงดันนู่นดันนี่ดันนั่นซึ่งเอาให้ว่าไปลง story ต่อก่อนก่อนแล้วกันครับโอ้แม่ย้อยนี่นึกไม่ออกเลยนะว่าถ้าไม่มีคูลเลอร์นี่มันจะลงหาได้ยังไงวะดูแต่ละตัวดิเลือดก็ไปใช้น้อยๆนะแถมยังมาเยอะอีกเลยในไม่ช้าไม่นานการเปลี่ยนด่านใหม่นั้นก็ได้มาอีกครั้งใช่คือคุณคุณด่านเวนี่ไหมก็แง่ละยังก็ต้องคุณสิฟะถึงเราที่จะมีไฟไหม้แต่ทุกอย่างมันก็ยังเหมือนเดิมใช่ครับเพราะว่าเนื่องจากเรามีประสบการณ์และเป็นใจทำให้ด่านนี้ไม่ใช่เราต้องกังวลอะไรมากมายนักอ๋อเพื่อใครไม่เข้าใจครับคืนนี้เป็นด่านที่ผมไปทำทันจิโร่เจ็ดดาวแต่ด่านที่ผมไปทำมันจะดูโหดกว่านี้หน่อยอะนะอันนี้คือหายไปเลยอะแล้วก็น้องเขาก็ผ่านไปได้อย่างง่ายดายในการลงก็ดำเนินการต่ออย่างนั้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งและนั่นคือระบบใน ยี่สิบสี่ชั่วโมง Star อี พี นี้เราขอ spoil ไว้ก่อนว่า อี พี หน้าจะเป็นการตามล่าหาลูฟี่เกียร์ห้าถึงจะได้ไหมท่านเหรอขอห้าร้อยห้าสิบไลค์ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ bye